ทำภาพอย่างเงี้ยบอกอาจารย์มาหน่อยนะคะแป๊บหนึ่งนะขออนุญาตแก้แป๊บหนึ่ง คราวนี้อย่างแรกเนี่ยเราจะมาคุยกันว่าภาพอย่างเงี้ยจริงๆมัน คือทุกคนมองเนี่ยสังเกตดูว่ามันมองแล้วมันไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรดี ไม่ค่อยบอกอะไรเท่าไหร่ถูกไหมลองดูดีๆพวกเราเคยเป็นไหมว่าเวลาที่มันมีกราฟแท่งอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะแบบเอ๊ะสรุปแล้ว เราจะสื่อความหมายอะไรดีใช่ไหมคะเราจะเล่าเรื่องอะไรดีเนาะจำไว้ว่าทุกครั้งอาจารย์มาแบบสั้นมากกว่านี้เนาะ <laughs> จำไว้ว่าทุกครั้งที่เรามีข้อมูลอย่างเงี้ยค่ะเราจะพิสูจน์ว่าใครชนะใครจำภาพนี้ใครชนะใคร มีเทรนด์มีวันที่มีเวลามาเกี่ยววิธีการวิเคราะห์ข้อมูลเมื่อไหร่ก็ตามที่มีวันที่และเวลามาเกี่ยวอะค่ะ พยายามคิดง่ายๆว่าเราจะต้องแยกตัวละครออกมาเล่าทีละเรื่องแยก TikTok ออกมาเล่าแยก Facebook มาเล่าแยก IG ออกมาเล่าเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราจะไม่ได้ใช้กราฟแท่งเนาะ กราฟแท่งที่เป็นท่อนเนี่ยมันทำให้เราเปรียบเทียบยากอย่างเนี้ยถ้าเราสังเกตดูเราต้องมานั่งเปรียบเทียบเอ๊ะ สรุปแล้วมันแปลว่าอะไรนะใช่ไหมคะสรุปแล้ว คือสรุปมันดูแล้วงง ในขณะเดียวกันถ้าสมมติเราเปลี่ยนใหม่เมื่อไหร่ก็ตามที่ มีวันและมีวันเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างเงี้ยค่ะลองเปรียบเทียบ Data Insight เป็นอาทิตย์ เป็นวันเอาวันมาเรียงกันวิธีการที่เราจะ หาแพทเทิร์นอะไรก็ตามเนาะให้หาคำซ้ำเช่นในที่เนี้ยมันเป็นวันเสาร์อาทิตย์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 แปลว่าเราต้องเอาเสาร์อาทิตย์อะมาเรียงกัน ให้มันตรงกันเห็นภาพไหมคะเพราะฉะนั้นคำถามของเรามันจะต้องไม่ใช่1ถึง30วันที่1ถึง30เกิดอะไรขึ้นคำถามเราต้องถามว่าทุกวันเสาร์มีคนไลค์เพจเราเพิ่มขึ้นไหมหรืออาทิตย์ที่1อาทิตย์ที่2อาทิตย์ที่3อาทิตย์ที่4มีความแตกต่างอย่างไรบ้างของยอดไลค์ทุกคนเห็นภาพอย่างคือเพราะฉะนั้น อันนี้เราจะทำเป็น picture ใหม่ซึ่งเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูมันจะหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเราลองกลับมาดูว่ามันจะแสดงเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ข้อมูลที่เป็นข้อมูลสมมุตินะคะก็ ลองไปดูกันว่าถ้าพวกเราทำกราฟแท่งที่เป็นท่อนแล้วมันเป็นยังไงอาจารย์โชว์ให้ดู มันเป็นภาพอย่างนี้ค่ะปึ๊บสมมติว่า เรามี Facebook เนาะอาจารย์ขออนุญาตหยุดตรงนี้แล้วกลับไปแชร์ที่ตัว อะไรอะที่ตัว Excel นะคะ เนี่ยเนาะเราก็มา list อย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเราก็จะเห็นง่ายๆแล้วว่าโอเค ใน week 1 week 2 week 3คือไม่ได้เป็นวันที่ละแต่เป็นเอา week มาแล้วเอาวันที่มันซ้ำกันอะมาเรียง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 เห็นภาพไหมคะวิธีนี้เราจะมาสร้าง pattern ใหม่กันอ่ะลองดูนะ วิธีการคืออย่างนี้ค่ะครับนี่ใครที่ขับรถอยู่ก็ค่อยมาดูทีหลังนะคะจากภาพเมื่อกี้ ซึ่งเป็นกราฟแท่งที่เป็นท่อนเป็น stack chart เปรียบเทียบหลายตัวละครหลายเรื่องราวเราเปลี่ยนใหม่เราเล่าเรื่องเดียวเลยเช่น Facebook อาจารย์เล่าเรื่อง Facebook เรื่องเดียวเลยว่า Facebook เนี่ย week 1ถึง week 4มัน drop ลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆและที่สำคัญคือกลางอาทิตย์อ่ะมันจะเป็นหลุมอาจจะเป็นวันอังคารวันจันทร์วันอังคารวันพุธไปรู้แหละแล้วมันจะโผล่เข้ามาใหม่ศุกร์เสาร์อาทิตย์เห็นภาพยังคะ วิธีนี้เนี่ยเป็นการใช้ภาพจับ pattern ให้เรา โดยที่แทนที่เราจะเรียงวันที่1 30เราใช้วิธีง่ายๆก็คือเรา list ตารางใหม่เนาะเราทำตารางใหม่เรียงเป็น week มาแทนนะคะแล้วจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็จับมาเป็นภาพนี้แทนเพราะฉะนั้นแล้วจริงๆอ่ะมันเป็นเรื่องของการกรุ๊ปข้อมูลหาคำซ้ำเนาะวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์แล้วเราจะรู้ว่าวันไหนที่ มีเอฟเฟกต์มากสุดวันไหนที่มีเอฟเฟกต์น้อยสุดแล้วก็ดู week 1ถึง week 4ได้ด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งเนี้ยข้อมูลคืออย่างเงี้ยค่ะสรุป take away point คือเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็นวันที่1 30มันคือการดูแนวโน้มมันดูการเทรนด์เราตาเราอ่ะไม่สามารถแยกเทรนด์30วันได้ ตาเราจะแยกได้เป็น week เป็น week เป็น week แค่นั้นเองแล้วเราก็ค่อยมาแยกเป็นวันเป็นวันดูเป็น week ก่อนแล้วก็ดูย่อยเป็นวันดูให้มันเป็นเหมือนพีระมิดอะค่ะดูภาพรวมทั้งเดือนใช่ไหม week 1ถึง week 4ดูแต่ละ week ดูเป็นวัน แล้วเปรียบเทียบกัน วิธีนี้ทำให้เราสามารถย่อยข้อมูลได้แล้วก็เข้าใจง่าย